สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ว่าสิไปข้างนอกเนาะ เบิ่งฝนตกพัดทางแล้ว อืม ฝนยังมาแรงกะด้อกะเดี้ย ลมก็แรงขนาด พายุเข้าพี่น้อง เบิ่ง คือต้นไม้สิหักนี่ล่ะพี่น้อง พอเพิ่นเซาเราก็ไปเนาะ ไกลอยู่เดะพี่น้อง ขึ้นรถไฟฟ้าไปนี่แหละ แล้วนี่เราก็อยู่รถไฟฟ้าแล้วเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด มื้อนี้วันหยุดเนาะ ตอนนี้อยู่ เอ่อ บี ที เอส เนาะ สยามพารากอน มาเปลี่ยนสายอยู่บ่อนนี้ คนก็บ่หลาย พี่น้องเมืองกรุงก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ เบิ่งเอา ความเจริญของประเทศไทย อืม รถก็มาแล้วเด้อบัดนี้ หาบ่อนนั่งก่อน อยู่ไสน้อบัดบ่อนนั่งข้อย คนก็บ่ค่อยหลายก็มีบ่อนนั่งอยู่ เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ฮอด ให้ลงบันไดไปหาก่อน ไปหา พอมาฮอดก็สองสาวก็เฮ็ดกับข้าวรอเลยเนาะ ตาแซ่บจ้า ผู้สาวก็เฮ็ดกับข้าวเนาะ ผู้เฒ่าคือเราก็นั่งกินตั่วล่ะ นี่มาแล้วก็มีปลาเผา มีมะเขือบ่เพิ่นเฮ็ดให้กิน ป่นมะเขือ ซุปมะเขือ แกงเห็ด แกงเห็ด แกงหอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเรา เห็นแล้วก็เป็นตาแซ่บ ข้าวเหนียวก็หลายหลายเด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จักเพิ่นซื้อมาหยังหลายกะด้อกะเดี้ย กินก็บ่เบิดเนาะ มามามาซุมแซวกันเด้อบัดนี้ สิจ้ำป่นมะเขือคักคักนี่แหละ เอ้ย เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ มีหลายเมนู อืม มีปลาเผาก็มี จ้ำแจ่วแซ่บแซ่บ อาหารบ้านเรา โอ้ย เลิกงานมาก็มาซุมแซวกันเนาะ เว้ากันไปนำ เว้านัวหัวม่วนขนาด <laughs> ทั้งกินทั้งเว้า พี่น้องเอ้ย ข้อยก็ยังตัดคลิปบ่เป็นอยู่ จักเฮ็ดแนวใด แยกคลิปจั่งใด เฮ็ดแนวใดก็ยังบ่เป็นอยู่ ลองเฮ็ดไปเบิ่ง เฮ็ดไปก่อน เฮ็ดบ่เป็นไผเฮ็ดเป็นแนวใดก็แนะนำแหน่เด้อ อืม สาวบีเพิ่นก็รีวิวตำปลาแดกเพิ่นอยู่ แซ่บเพิ่นว่า สาวบีคนงาม นี่ หลายคนอยู่ นี่ก็จักเว้าหยังกันเนาะ หลายแรง ก็มากินมากิน โอ้ย พี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเนาะที่เรียนเฮ็ด YouTube เนาะ จั่งใดก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อว่าเป็นแนวใด ตัดต่อก็บ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ ลองเบิ่งครั้งแรก จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ฝากติดตามให้แหน่ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ วันหลังที่สิมารีวิวอีกว่าสิไปไสเนาะ อันนี้แหละพี่น้อง คนบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ลองเบิ่งลองเบิ่ง พู้นกินข้าวคำใหญ่ขนาด <laughs> อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ จั่งใดก็ขอบใจเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปนี้จนจนจบ จั่งใดก็ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ